สวัสดีครับ ผมโจ Dear Book ครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่าโกโก้อุ่นๆกับคุณวันพฤหัส แต่งโดยคุณมิจิโกะ อาโอยามะ และแปลโดยคุณธนพลศักดิ์สมุทรานันท์หนังสือมีทั้งหมด 140 หน้าครับ และภายในหนังสือจะมีการแบ่งบทตามสีสันของตัวละคร และสถานที่ที่อยู่ในตัวละครนั้นๆครับ โดยอยากจะเริ่มกันอย่างนี้ครับว่าที่บอกไปว่ามีการตั้งชื่อบทตามสีหรือว่าตามสถานที่ของตัวละครเนี่ยมันคืออะไร ยกตัวอย่างครับ เช่น Brown Tokyo คือสีน้ำตาลก็จะมีเรื่องราวของสีน้ำตาล เช่นอาจจะเป็นโกโก้ แล้วก็โตเกียวคือสถานที่เนี้ยเกิดขึ้นที่โตเกียว หรือว่าเป็น Green Sydney ก็คือในเรื่องก็จะมีการพูดถึงสีเขียว และสถานที่นั้นจะอยู่ที่เมืองซิดนีย์นั่นเองครับ โดยเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยครับ คือการที่แต่ละบทเป็นเรื่องสั้น แต่ว่าเรื่องสั้นมีการปะติดปะต่อเชื่อมโยงกัน อย่างเช่นว่าในเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งครับอาจจะมีตัวละคร2คนที่อยู่ในบทนั้นที่เป็นตัวเอก เขาอาจจะมีการคุยกัน และมีตัวละครที่3วกไปวนมาอยู่ในฉาก อาจจะมีการเข้ามาคุยอยู่ในฉากบางส่วน อาจจะมีการพูดถึงนะครับ พูดถึงตัวละครที่3นั่นเอง ซึ่งคนที่3เนี่ยครับจะกลายเป็นตัวเอกในเรื่องต่อไป ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็คงไม่ได้มีแค่ตัวละครที่3ที่โผล่เข้ามา จะมีตัวละครที่4ตัวที่5 แต่ว่ามันจะมีแค่ตัวละครหนึ่งเป็นหลักเลยครับที่เป็นตัวเอกในเรื่องต่อไปได้ โดยผมชอบไอเดียของเขานะครับ เพราะว่าทำให้เราหลักๆเลยคือเราอ่านปุ๊บเราจะรู้เลยว่าตัวเอกเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของใคร เข้าสู่เรื่องกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าโทนของเรื่องเนี่ยครับคำนิยามที่ใกล้เคียงที่สุดของโทนเรื่องนี้คือโทนสบายมากๆ เรื่องเนี่ยจะเริ่มจากร้าน Marble Cafe ครับ เป็นร้านที่พระเอกเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านนี้ จริงๆแล้วเขาก็ทำงานควบคู่กับการดูแลร้านไปด้วย เพราะว่า master ของร้านที่เป็นคนดูแลร้านเนี่ยมอบหมายให้พระเอกเป็นคนดูแลหลักเลย พระเอกเขาก็เจอนางเอกครับที่มักจะมานั่งที่ร้านเนี่ยเพื่อที่จะมาสั่งโกโก้ทำงานนู่นนี่นั่นไป เขาจะนิยามนางเอกว่าคุณโกโก้ และตัวละครที่มาที่คาเฟ่เนี่ยครับเขาก็จะเดินออกจากร้านไป เรื่องก็จะเชื่อมต่อไปที่ต่างๆ ในที่ต่างๆ เช่น ที่โรงเรียนบ้าง ร้านขายสินค้าตรงข้ามคาเฟ่บ้าง บางทีเชื่อมไกลไปที่ต่างประเทศเลยก็มี และสุดท้ายเขาก็จะวกกลับมาที่เรื่องในร้านตอนจบอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเล่าบางบทให้ฟังครับ เพราะว่าถ้าฟังไปแล้วรู้สึกชอบเหมือนกันอาจจะอยากไปอ่านตาม เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่อง Yellow Tokyo Yellow Tokyo เนี่ยชื่อเรื่องว่าไข่ม้วนชวนเครียด คือชื่อภาษาไทย ว่าด้วยเรื่องคุณแม่เนี่ยที่เขาทำกับข้าวไม่เป็นเลยครับ เขาเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เงินหลักของครอบครัวมาจากเขาเป็นหลัก ต่อมาคือสามีที่ทำงานเป็นพ่อบ้านเลี้ยงดูลูก แล้วก็ทำงานอดิเรกเป็นวาดภาพ ได้งานขึ้นมา ได้งานไปจัดแสดงทำให้สามีเขาไม่สามารถไปรับลูกได้ ไม่สามารถทำอาหารให้ลูกได้ในวันนั้น คุณแม่ก็เลยต้องโชว์ฝีมือทำอาหารไปรับลูกนู่นนี่นั่น กลายเป็นว่างานที่เขาเคยทำได้ดีทำได้ดีอยู่แล้ว แต่พอมาทำงานดูแลลูกกลับทำไม่ดีอย่างนั้นทำให้เขารู้สึกตึงเครียด เขาทำไข่ม้วนไม่ได้ เขาเลยโทรหาสามี สามีก็บอกว่าโอ้ลองเปลี่ยนกระทะดูไหมนู่นนี่นั่น แล้วลูกที่เขาเครียดว่ากลัวลูกจะไม่อร่อย กลายเป็นว่าลูกมาเห็นปุ๊บลูกกลับชอบ บรรยากาศเนี่ยมันชวนทำให้เรานึกถึงความสัมพันธ์ บางคนอาจจะนึกถึง บางคนอาจจะโตเป็นคุณพ่อแล้ว อาจจะทำให้นึกถึงบรรยากาศแบบนี้กับคุณแม่หรือว่าลูกในบ้าน ผมก็จะนึกถึงเรื่องของ คุณแม่ตอนที่ผมเป็นวัยเด็กรู้สึกว่านึกถึงบรรยากาศเหล่านั้นที่คุณแม่ทำอาหารให้เราหลายๆคนเคยได้ยินครับว่าอาหารของคุณแม่เราอร่อยที่สุดอยู่แล้วถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่สำหรับเราอาหารคุณแม่เราอร่อยที่สุดเรื่องนี้ผมว่าให้บรรยากาศอย่างนั้นได้เลยครับอีกเรื่องนึงที่ผมชอบคือเรื่องพิงค์โตเกียวพิงค์เนี่ยคือสีชมพูครับคือเรื่องราวเนี่ยจะเกิดที่โรงเรียนคุณครูเด็กอนุบาลเนี่ยก็คือเขาทาเล็บเป็นสีชมพูแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ให้ทาเล็บครับกลายเป็นว่าเด็กเห็นเนี่ยแล้วเด็กเขากลัวว่าจะเด็กไปทำตามสุดท้ายคุณครูโดนร้องเรียนคุณครูที่ใหญ่กว่าคุณครูคนนี้เขาก็เลยมาต่อว่าแต่สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยคือคุณครูคนที่มาต่อว่าเนี่ยเขาก็กลับไปพูดให้เด็กๆมองคุณครูใหม่ในแง่ดีนี่เองครับอีกทั้งการที่คุณครูเขาทาเล็บสวยๆแบบนี้เด็กบางคนเห็นแล้วอยากมีเล็บสวยๆแบบนี้บ้างเลิกนิสัยกัดเล็บไปได้เลยได้ด้วยการที่อยากมีมือสวยเหมือนครูครับผมว่ามันทำให้เห็นการทำงานของเพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนแล้วก็การได้เห็นการที่อยากที่จะเป็นครูที่ดีของคุณครูใหม่คนนี้ด้วยครับจบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเบื้องต้นเพื่อที่จะทำให้คุณอาจจะได้รู้ว่าคุณชอบและมีแนวโน้มจะเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้หรือไม่นั่นเองครับสรุปว่าใครควรที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ครับอย่างแรกเลยคนที่ต้องการอ่านหลายๆคนอ่านหนังสือหนักๆมาต้องการเปลี่ยนบรรยากาศอ่านหนังสือแบบสบายๆโทนนุ่มๆผมว่าเล่มนี้ตอบโจทย์2คือคนที่ชอบแนวความรักกุ๊กกิ๊กหรือบางทีเขาก็มีการพูดถึงความหมายของความรักเช่นความรักที่เป็นนิรันดร์อะไรแบบเนี้ยเล่มนี้ก็อาจจะพอมีคำตอบให้คุณได้ครับข้อดีหลักของหนังสือเล่มนี้เลยทั้งเรื่องของบรรยากาศสบายๆและอีกอย่างหนึ่งคือการออกแบบของหนังสือแล้วก็หนังสือขนาดเล็กพกพาง่ายหลายๆคนใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพคิดว่าการขึ้น BTS ถ้าคุณมีที่นั่งคุณอาจจะสามารถที่จะพกหนังสือเล่มนี้ไปนั่งได้และก็คิดว่าน่าจะอ่านได้เรื่อยๆเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งพกพาง่ายไม่หนักคือส่วนใหญ่แล้วเล่มที่ผมจะแนะนำก็คือจะต้องเป็นเล่มที่ถือแล้วมันไม่หนักด้วยการที่คุณจะไปขึ้น BTS เนี่ยมันก็ควรจะต้องพกพาและอ่านได้สบายๆนั่นเองครับจบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวหนังสือใครเคยอ่านเล่มนี้หรือว่าใครฟังคลิปนี้จบสามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในการที่จะทำคลิปต่อๆไปครับงั้นสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ